โอ้ย สุดยอดเลยแม็กกี้เนาะ
บ่แม่น
ผู้ใด
เป็นตัว
คือแม็กกี้
บ้าน อหย่างก่อนเบอร์20อะไรนี่ล่ะ
32
32
32มาไกลมา
โอ้ยกล้องวงจรปิดนี่ก็ติ๊ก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  บ่าวในมาลงฟุตบอลเลยอย่าว่าพี่โอเป็นผู้หญิงลงไม่ได้หรอกเขาแข่งผู้ชาย
กัดเขา ได้เตะเขาได้เตะได้
เขาเปิดบอก
คิดในใจพี่โออยากลงไปแข่งเองเลยใช่ไหมฉันก็ว่า
วันที่2บ่ต้องมาแม่เด้อ
บ่แน่ล่ะครับกัดแม่ไปนี่กูสิลงรถแล้วเนาะ
บ่ต้องมาแม่บ่ได้มานำ เดี๋ยวไปมันสิตก
เปิดมานั่งมานั่งบ้างมีหลังละ
บอกตำรวจจับของตำรวจ
ยันตำรวจ
กี่นาทีเนี่ย 40แล้ว
ไปเร็วละ
เดินตำรวจเพิ่ง
มา
ไปเลยเลยพี่บาสพี่บาส
ไป ไปเออ
เร็ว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 เตะเตะโอ๊ย ส่งไปทำไมอ่ะทำไมไม่เตะ
ส่งไปพุ่นนะ
ว่างก็เนาะ
ต้องให้เบอร์55
เอาอีกเอาอีกเลยอีก
เออ
เอาไหมลูกเอาไหม
โอ้เสียดาย
ที่เปิดได้พุ่นไหม
แม่เปิดไปทั้งคุณเตเบอร์
มันจะเปิดใจเบอร์ที่ไหน
สังเกตจากอาการแม่ยืนนะครับแม่ยืนยืนมึงดู
ทาง
เอา
สังเกตจากอาการแม่ยืนเลยเมื่อกี้ยืนเลยค่ะ
เออ
ละระวังลูกละจ้องไม่อ้ายเร็ว
ไปไป
เออเร็ว เออ
อย่างไร
จ้ะ
ไปไปเร็ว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 
ระวังลูกระวัง
ระวังระวัง
ระวังระวังระวัง
ระวังระวัง
เอาญาติเอาลูกญาติเอา ออก เออทางไหนมาลูกมือเนาะ
ต้องหูไปข้างต้องหูไปข้างเลย
ปิดไว้ปิดไว้
พัน เคี้ยวเอาบอลเคี้ยว
มือแม่สั่นกล้องกระสั่นอ๋อ
มาหายใจเขาก็ไปรัวๆคือกันแล้วปะ
ไปพุ่นเลย
ยิงออกมาโลดออกมาโลด
โดดทั้งหมด
เอา แฮนบอลละ
เฮียนเฮียอะไรอีก
แฮนด์บอล
แฮนยังถือแขนเนาะ
เอาแขนรัดไหม
แฮนยังถือแขนกับแฮนแล้วเนาะ
อามแขนแทนมือพอเอ้ย
เออ
ห้ามแขนแฮนด์มือ ห้ามแขนแฮนด์มือ
ดีลูกอะไรดีใจร่มๆมาอีกเมล็ดนึงไว้ลูก
แม็กกี้ป่ะเนี่ยตาลายละ
บอ
ปวดโอ้โห
เออ ไป
สวย ได้บอลก่อน
ไป
ไปแล้วอีกเม็ดหนึ่งโอ้ดึง
ไปขึ้นไป
เสื้อดึงเสื้อ
ยิงง่ายๆสินะ
สวัสดีค่ะคุณช่วย
ยิงง่ายๆสินะเจ๊
รับทราบ
เอาอีกเมล็ดนึง
รับทราบไลฟ์สดลูกชายเล่นฟุตบอลใช่ไหมครับ <laughs> ใช่จ้า
เอาซีเมล็ดไว้ลูก
เอาไปเอาแต้มแล้วในหลัง
คุณพ่อลูกสี่ ไปเลยครับไปเลยไม่มากินน้ำเอา
ลูกชายเป็นนักฟุตบอลรับทราบ <chuckles>
เออไปเลยไปเลยเร็วๆ
ฟาดออกมาเลยลูกนะ
ฟาดออกมาจะฟาดกิน
ไม่เอามาเอาอีกลูกเอาอีก
มื อแม่สั่นไหมเชียร์บอลไปกะกำไปค่ะก็ลูกแข่งบอลพอเด้พี่น้อง
ถ้าสนามบอลเลยถ้าสนามบอลเลยมันสิเร็วเด้ไปเอา
โอจังน่ะ
สนามนั้นมิแต่เขาให้มาเลียนหลินเนาะ
เออสนามดีๆ
<laughs>
เป็นซีบแม่ ไปจอดอยู่กับยายอ้วนพ่อหมาแม่หมาสมังน้อยๆในบ้าน ก็บ่มีคนความ
คุณบุญช่วยใจแก้วใจบุญโอจังเอาขนมไปวางไว้หน้าบ้านแล้วนะคะ
จับดีๆลูกเอาดีๆมาแล้วนะเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆละ
เดี๋ยวใส่ปัจจัยให้นะคะจะได้พูดคุยกับเพื่อนๆได้ทักทายนะคะ
ระวัง เออเบียดลูกเบียดเอาเปิดเร็วๆไปบักละ
เปิดไป
ไปเลยคุณอ่ะ
ไป
เออไปไป
แลน
บ่พานหน่อยไหม
เนี่ย
เออ
ไอ้บาสเปิดไม่ทันนักเรียน
นะ
ไอ้บาส อันนั้นเออตัวขาวๆเนี่ยละ
บ้านอ่ะ
ใจเย็นบาดเด้อ
จงแม่นๆบักลาจงแม่นๆ
บ้านใจเย็นลูกบ้านใจเย็นเด้อ
ไปเคี้ยวเปิดเข้าไปเออไปผ่าน
พี่คิวโอ้ลูกชายลูกชายลูกชายค่อยลูกชายค่อย
ผู้หน้าแดงจะครึ่งอยู่ฟังผู้ด่าลูกเตะไป
เออ
เขาไปผู้ด่าไปผู้ด่ายัดไปทางตรงเจ้าของ เออ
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 ไปนั่นแม่ข้างหลังแม่
ไป เออ
ค่ะ
ญาติคิ้วญาติเออ
เออเออไป
เออ
ไปแล้วคิ้วไอไปแล้วสาม
บัดเออ
โอ้ย
เออฟาวได้
โอ้ ยเขาได้ละสาม
เอา
กระแทกหลังเนี่ย
เขาขึ้นได้
เขาคือได้
เอาได้ตัวบอกว่าเขากระแทก
ว่า มันคือสี่แต่ว่าสี่นั่นตอนนั้น
คือซี่ไปทาง
เนี่ยบอกกันพ่อตัว
โอ้
นึกว่า
นั่นนะกระแทกหลังมันเข่าสามใจกระแทก
เรียกลังเรียกลังคือ ตัวนั้น
พี่บุญช่วย
ไอ้
เม้นมาอีกสักหน่อยค่ะว่าจังใส่ปัจจัยให้แล้วเข้าไหม
เข่าทั้งหลัง
มันเริ่มเดินแห้งแล้ว
เริ่มสิเมียนแล้วนะ ลบดีๆแล้วพ่อเอ้ยให้ตัวน้อยเพียงแต่เล่เขาเนี่ย มีประมาณน้ำคิ้ว1ไป3 2มาน้ำคิ้วกับบังหมอนเราไม่ได้ถามซื้อ